ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปัญหาหลัก พริกคล้ายๆ กับมันลวกครับพี่น้อง ที่จริงบ่ได้ลวกดอก วันทองไปไข่อยู่ทางใน ผมก็เลยแก้ปัญหา ผมเลยลองฉีดเบิ่งเมื่อวานนี่ แต่ว่ามาเบิ่งในมื้อนี้ดีขึ้นเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง มาเบิ่งมื้อนี้ดีขึ้น ยังเมื่อวานนี่หล่นเต็มเหง้าอยู่ครับ ผมฉีดเมื่อวานนี่เอาน้ำยาสูบ น้ำยาเส้นผสมกับน้ำส้มควันไม้ ฉีดครับพี่น้อง ถือว่าดีขึ้นเลยครับ หน่วยที่เป็นลวกๆ แบบนี้บ่มีครับมื้อนี้ ผมก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ พามาเบิ่ง นี่แหละครับพี่น้อง ปกติเขาสิเต็มเลยพี่น้อง ไอ้ที่มันลวกๆ แบบนี้ มื้อนี้บ่มีครับ ในเมื่อบ่มีก็อาจสิเป็นเพราะผมพ่นน้ำยาสูบ น้ำยาเส้นนี่แหละครับ กับน้ำส้มควันไม้ผสมกัน อาจสิได้ผลอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องผู้ปลูกพริกลองเบิ่งเด้อครับเด้อ อันไผสิบ่ต้องการที่ใช้ไอ้ยาสารเคมีคือผม เฮาปลูกเน้นกินครับ คันไผเน้นกิน เน้นเอาไว้กินก็บ่ต้องใช้สารเคมีครับพี่น้อง ใช้พวกนี่แหละ สมุนไพรนี่แหละ น้ำส้มควันไม้ ผสมน้ำยาสูบ น้ำยาเส้นนี่ครับ แช่น้ำไว้ ไคอยู่เด้พี่น้อง บ่มีพวกเหลืองๆ พวกที่ลวก คือเมื่อวานนี่ครับ ดีขึ้นครับ ดีขึ้น ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง โอ้ล่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่ บ่มีครับ เมื่อวานนี่หลายโพด เมื่อวานนี่หล่นเต็มก้นเลย เต็มเหง้าอยู่ ว่ามื้อนี้บ่มี แสดงว่าได้ผลอยู่ครับพี่น้อง บ่อยากใช้สารเคมีครับ เพราะว่าเฮาเอาไว้กินนำ ต้องเป็นห่วงเรื่องร่างกายเฮานำครับ เฮาบ่จำเป็นเฮาก็บ่ใช้สารเคมีครับ พู้นล่ะครับ บ่มีเลยครับพี่น้องมื้อนี้ แต่เมื่อวานนี่หลายบักคักเด้ที่มันลวกหนอนเข้าไปอยู่ในหั่น ไปไข่ใส่ในหั่นไหมครับ แมงวันทอง แมลงวันทองเข้าไปไข่ในหั่นเต็มเลย แต่มื้อนี้บ่มีครับ แสดงว่าได้ผลครับ ต้นนี้ก็บ่มีครับพี่น้อง ขาวอากลากเลยครับ ต้นนี้ก็บ่มีครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง บ่มีครับ เมื่อวานเนี่ยลวกเต็มเลยนะครับ ผมได้เก็บออก เป็นคือลวกๆ นี่ มันไปไข่ใส่ในหั่น ได้ผลอยู่ครับ แสดงว่าได้ผลอยู่พี่น้อง แสดงว่าได้ผล ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ไปเฮ็ด เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อขาย เหลือกินเฮาค่อยขายครับ เฮาต้องดูแลสุขภาพจักหน่อยครับพี่น้อง บ่มีครับ บ่มี หน่วยงามครับ ผมใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวนะครับ แต่ผมปลูกมานี่ ผมใส่ปุ๋ยสูตร 15 เทื่อเดียว ตั้งแต่ตอนเขาน้อยๆ พุ้น กับใส่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้งัว นี่แหละครับ บ่ค่อยมีครับ มันมีสิเต็มอยู่ดอกครับพี่น้อง ต้นนี้มีอยู่หน่วยหนึ่ง ก็บ่หลายแล้วครับ อันนี้ผมเก็บถิ่มแล้ว เก็บออกครับ เพราะเม็ดใดมันเป็น แต่ว่าก็บ่หลายครับ ถือว่าดีขึ้น เปรียบกับเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่หลาย มื้อนี้เปรียบแล้วบ่หลายปานใดครับ แทบสิบ่มีพุ้นละ นี่เป็นแบบนี้ แบบนี้พี่น้อง ถิ่มเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ชุดแรกยังบ่ทันได้เก็บจักเทื่อเด้พี่น้องนี่ ผมยังบ่ได้เก็บจักเทื่อ มันยังบ่ได้สุก สุกก็นิดหน่อยครับ สี่ห้าหน่วย เก็บไปเฮ็ดกับข้าว แต่ว่าที่เก็บเป็นกิจจลักษณะยังบ่ทันได้เก็บครับพี่น้อง ยังบ่ได้สุก ต้นนี้มีหน่วยหนึ่ง แมลงวันทอง สังหารไปแล้ว เอาละครับ หน่วยงามครับพี่น้อง พู้นล่ะ ดกเป็นดกพี่น้อง ขึ้นค้างเรียบร้อยแล้ว แฮงดกครับ แตงสาวนี่ ลิใบออกเลยครับพี่น้อง ปลูกแล้วนี่กำลังสิใหญ่เป็นสาวนี่ลิใบเลยครับ ก่อนเขาสิออกดอก หรือเขาออกดอกก็ลิใบเลย ลิใบข้างล่างออกให้หมดครับ เขาจั่งบ่แย่งอาหาร หน่วยก็สิดกครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ครับ หน่วยงามๆ พู้นล่ะ ดอกก็เต็มเลยพี่น้องนี่ ดอกนี่ผมก็พ่นน้ำข้าวมาหรือน้ำแช่ข้าว น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้อง ติดดีครับ ติดดี อย่าไปถิ่มเด้อครับ น้ำซาวข้าวพี่น้อง คันเฮาบ่ผสมหยัง เฮาก็เอามาพ่นหรือมาหดเลย ดีครับ ติดดี จับดอก ติดผลดี พุ้นล่ะ ต้นน้อยๆ เด้อพี่น้องนี่ ผมลิใบมันออกครับ ลิใบข้างล่างออก เอิ้นว่าแต่งสาว เพื่อบ่ให้มันแย่งอาหาร นี่แหละ เบิ่งพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ พออ่อนๆ นี่ เป็นพริกหลอ พู้นละครับ ต้นนี้ผมปลูกก่อนครับ เลยมาแต่งสาวทีหลัง นี่แหละครับ มีใบจั่งซี้ เฮาลิออกเลยพี่น้อง บ่ต้องเสียดายครับ ลิใบออกเลย เขาแย่งอาหาร เอาไปเลี้ยงหน่วยเลี้ยงลูกมันข้างบน นำอาหารไปเลี้ยงหน่วยข้างบนดีกว่าครับ ดีกว่าที่ปล่อยให้พวกใบข้างล่างมันงามๆ นี่ ลิออกเลย บ่ต้องเสียดาย พี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วอยากลองเบิ่งก็ บ่สงวนลิขสิทธิ์ ไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เอาบ่ใส่สารเคมี เอาไปลองเบิ่ง ผมผสมสองอย่างอัน 20 ลิตร ผมใส่อย่างละน้ำยาสูบขวดกระทิงแดงหนึ่ง น้ำส้มควันไม้ขวดกระทิงแดงหนึ่ง ผมใส่เข้าไปเลย มันบ่เป็นพิษเป็นภัยหรอกครับ เอาล้างหยังมันก็ออก บ่ได้สะสม ก็เลยพ่นเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณครับ